ต่าย
พี่ต่ายขา
ต่ายอยากให้ต่ายเล่าถึงเหตุการณ์เมื่อคืนนะคะที่เราพยายามจะเข้าไปหาแม่เนาะ
ก็ เริ่มแรกนะคะจากการที่ช่างที่คอนโดของต่ายนะคะ โทรขึ้นมาบอกก่อนว่ามีคนตามหาแม่สีดา
ค่ะ
แล้วตัวแต่เองก็ไม่ค่อยสบายด้วย ก็เลยพยายามโทรหา เพื่อนคุณบอยเจตนิพัฒน์นะคะซึ่งเป็นผู้กำกับหนังเหมือนกัน แล้วก็ โทรถามบอยว่าเอ๊ะแม่ไปกองถ่ายหรือเปล่าตอนแรกก็คิดว่าแม่น่าจะไปทำงานนะคะเพราะว่าช่วงหลังมาเนี่ยเราทราบกันดีนะคะว่าแม่งานเยอะ
ค่ะ
ค่ะเสร็จปุ๊บก็เพื่อนก็ตามหาทางกองถ่ายก็ไม่เจอ อุ๊ยขอโทษแล้วก็ ทาง ช่างที่คอนนิติค่ะที่คอนโดของต่ายก็ขึ้นมาเคาะประตูห้องแล้วก็เอาเบอร์ของ ฝ่ายนิติของ อพาร์ตเมนต์ที่แม่อยู่ เอาเบอร์มาให้ต่าย
ค่ะ
ต่ายก็เลยโทรกลับไปว่าเกิดอะไรขึ้น เขาก็บอกว่าไม่เห็นแม่มาประมาณแบบ2 วันหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ก็ วกกลับมาที่เพื่อนอีกทีหนึ่งว่าให้ช่วยถาม กองถ่าย หรือใครก็ได้ แม่อาจจะไปถ่ายอยู่กองไหนกองหนึ่งแต่ว่า
ค่ะ
พอตามหาแล้วก็ไม่เจอ แล้ว ทางพิสิทธิ์ที่อยู่คอนโดแม่ที่อยู่ของฝั่งแม่ เขาเป็นคนดูแลที่นั่นเขาก็เลยโทรมาบอกว่า คือมันแปลกที่แบบแม่ไม่ออกมา2 วันแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็เลยบอกว่างั้นพี่ลองไปเคาะห้องดูเขาบอกเคาะแล้ว เคาะแบบแรงแล้วก็ไม่มีใครเปิด แต่ทีเนี้ยมันก็มีการส่งภาพของไอ้ตัวที่ครอบกุญแจมา เราก็เลย ประมวลว่า เหตุการณ์ตรงนี้อ๋อแม่น่าจะแบบออกไปข้างนอก ถ้าเป็นใครก็ต้องเข้าใจว่าถ้าครอบลูกบิดไปแล้วอะคนที่ครอบจะต้องอยู่ข้างนอกอะไรเงี้ยซึ่งตัวแต่เองต้องเรียนให้ทราบตรงๆค่ะว่าต่ายก็ไม่เคยเข้าไปในห้องแม่เลยเพราะว่าแม่ไม่เคยให้ไป แต่ว่าแม่เคยมานอนที่ห้องต่าย หลังจากนั้นเนี่ยก็โทรคุยไปคุยมาสลับกันอย่างเงี้ยตลอด ก็ยังไม่ได้คิดว่า แม่จะอยู่ในนั้น
ค่ะ
จนเขาโทรกลับมาแจ้งอีกครั้งหนึ่งค่ะว่า คุณต่ายครับผมแบบ มีความรู้สึกว่ามัน แปลกๆผม ขอแบบทุบลูกบิดอะขอแค่นิดนึงหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ขอให้คุณต่ายโทรไปขออนุญาตเจ้าของอพาร์ตเมนต์ให้หน่อยแต่ก็โทรเลย พอโทรเสร็จปุ๊บ เจ้าของก็ต้องขอบคุณทางเจ้าของด้วยนะคะเขาก็อนุญาตให้ทุบอะค่ะหลังจากนั้นเนี่ย พอทุบไปเสร็จแล้ว เขาก็โทรกลับมาแจ้งต่ายอีกว่า ข้างในกุญแจมันล็อกอยู่ พอบอกว่าข้างในกุญแจมันล็อกอยู่ เราก็ต้องมีความรู้สึกว่าแม่ต้องอยู่ในนั้น พอบอกข้างในกุญแจมันล็อก ก็เลยบอกว่า พังเลยค่ะ ก็เลย บอกทางพี่สิทธิ์ว่า เดี๋ยวต่ายรับผิดชอบเอง ให้พังประตูเข้าไป แล้วก็ให้ถ่ายคลิปไว้ด้วย เผื่อมันเกิดอะไรขึ้นจะได้มีหลักฐาน แกก็ ระหว่างนั้นต่ายก็รอค่ะแต่พอบอกว่ามีการล็อกข้างในอ่ะก็เลยบอกช่างของต่ายเองนะคะเพราะคอนโดไม่ใกล้กันไม่ไกลกัน ให้มาหาต่ายด่วนเลยแต่ทีเนี้ยติดต่อไม่ได้แต่ก็เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็วิ่งลงมาข้างล่างบอกรปภ.ว่าให้ไปตามช่างให้พี่หน่อยพี่จะไปคอนโดแม่อะไรเงี้ย เขาส่งข้อความมาบอกว่า แม่ แม่อยู่ข้างใน ว่าแม่อยู่ข้างใน แม่เสียแล้ว แล้วก็ไปถึงที่คอนโดของแม่ค่ะ ตอนแรกก็ขึ้นไปดูรอบนึงแล้ว แต่ทุกคนเห็นว่าแม่อยู่ตรงนั้นแต่ต่ายพยายามมองดูแล้วแต่ไม่เห็นว่าแม่อยู่ตรงไหน ตอนแรกคิดว่าแม่อยู่ตรงประตูตรงโต๊ะเครื่องแป้ง มองยังไงก็ไม่เห็นเป็นแม่เพราะว่า แม่ผอมมากแม่ตัวเล็กมาก จนตอนที่ เจ้าหน้าที่ทางร่วมกตัญญูมาแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจมา เราก็จะขึ้นไปพร้อมกันเพื่อที่ขึ้นไปดูอีกครั้งหนึ่งแล้วก็นำร่างของแม่ออกมา พอขึ้นไป ต่ายก็ยังถามว่าแม่อยู่ตรงไหนอะต่ายไม่เห็นนะทำไมทุกคนเห็นนะ ทีนี้ด้วยความที่ห้องแม่แคบมากอะนะคะแล้วก็อาจจะมีข้าวของที่เยอะ เราก็ต้องให้เจ้าหน้าที่ทางร่วมกตัญญูก็ต้องขอบคุณมากนะคะก็ ค่อยๆนำร่างแม่ออกมาค่ะ ก็ไม่คิดว่าจะได้เป็นคนที่ต้องมาห่อร่างแม่
คือเราติดต่อคุณแม่ไม่ได้เนาะก่อนจะพบเมื่อคืนจริงๆแล้วคุณแม่น่าจะเสียตั้งแต่วันไหนคะ
วันอังคาร
เสียวันอังคาร
วันอังคารหลังเที่ยงมาหลังเที่ยงไปแล้ว
ล่าสุดที่ตัวของพี่ต่ายเองได้ติดต่อคุณแม่ได้ค่ะตอนนั้นยังท่านยังปกติหรือว่ามีสัญญาณอะไรยังไงบ้างไหมคะ
คือสัญญาณอะจริงๆแล้วอะ ต่ายทราบมาว่าแม่เป็นความดัน แล้วก็ ช่วงหลังเนี่ยแกอาจจะพักผ่อนน้อยด้วย แล้ว ต่ายบอกแม่ตลอดแม้กระทั่งในรายการแต่เคยพูดว่า แม่หนูอยากพาแม่ไปโรงพยาบาล คือตอนเนี้ยเราไปเองได้อะ เดี๋ยวหนูจะพาไป หรือแม่จะให้รถโรงพยาบาลมารับ ในขณะที่ตอนเนี้ยหนูสามารถพาแม่ไป แต่แม่ก็ดื้อแม่ก็ไม่ยอมไป แล้วพอช่วงหลังๆมา ก็จะมีการเตือนเรื่องของแม่อย่างที่หลายคนก็ทราบที่อาจจะของดีเยอะหรืออะไรอย่างเงี้ย แม่ไอหนักมากค่ะ วัน ได้จำวันได้วันที่ไป อัดรายการคุยแซ่บกับพี่ตั้ม วันนั้นคือต่ายไม่ได้นอนเลย คือแม่ไอไอไอหนักไอจนแบบต้องอัดคลิปเสียงส่งให้ตั้มส่งให้เพื่อนฟังว่าแม่ไอ อยากให้แม่ไปหาหมอ แล้ว หลังจากนั้นวันนั้นแม่มานอนด้วยนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ไปงานกฐิน กับไปพระป่าหรืออะไรของพี่ปิ่มใช่ไหมคะ วันนั้นแม่ก็ไอ ไอแบบไอคือต่ายก็ไม่ได้นอนเหมือนกันไอขนาดนั้นเลย เราก็จะลุกมาถามว่าแม่หนูจะต้มแบบน้ำขิงหรือน้ำอะไรให้แม่ดื่มเอาไหมหรืออะไรเงี้ย แกก็ ค่อนข้างที่จะดื้อแล้วก็ไม่ยอมไปหาหมอ แล้ว ถ้าทุกคนสังเกตมักจะเห็นว่าทุกครั้งที่เวลาต่ายเจอแม่ ต่ายจะดูก่อนเลยว่าแม่อ้วนขึ้นหรือผอมลง จะดูเลยว่าแม่ผอมลงนะแม่ทำไมแม่ผอมลงทำไมแม่หรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วเมื่อวานก็ไปได้ยินประโยคนึงที่ คนที่อยู่ตึกเนี่ยค่ะบอกว่า ปกติก็จะเห็นแม่กินอะไรแบบเล็กๆน้อยๆแบบ กาแฟหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ปกติแล้วเราก็จะ ให้คนเอาข้าวไปส่งให้บ้างหรืออะไรบ้างแต่ช่วงหลังมาเนี่ยเจอแม่ล่าสุดคือวันที่5วันที่5ที่มีคอนเสิร์ต ที่ร้านเพื่อนนะคะ
5 มีนาใช่ไหม
5มีนา5มีนาใช่ไหม
ไม่ใช่
5 กุมภา
5
5 5กุมภาค่ะแล้วหลังจากนั้น วันที่14กุมภา น่าจะเป็นวันสุดท้ายที่วิดีโอคอลคุยกับแม่ ใช่ค่ะ 14 กุมภาคือตอนช่วงหลังเนี่ย แม่จะสนิทกับเพื่อนๆต่ายใช่ไหมคะแล้วก็ทางคุณบอยหรืออะไรคือแม่อะเขาก็เหงาอะเนาะเขาก็จะออกไปแบบไปสนุกสนานไป เจอเพื่อนๆไปทานข้าวร้องเพลงเต้นรำแล้วก็ไปทำงานด้วยแล้วที่อพาร์ตเมนต์แม่ก็บอกว่า บางทีเห็นแม่ไปทำงานกลับมาก็ตี 2ตี 3หรืออะไรเราเข้าใจขนาดเราเรายังเหนื่อยเลย แล้วแม่70แล้วนะ
ผลชันสูตรคุณแม่เสียด้วยอาการอะไร
เท่าที่ทราบน่าจะเป็นในเรื่องของเส้นเลือดหรืออะไรสักอย่างหนึ่งต่ายบอกตรงๆว่าไม่ได้ดูข่าวไม่ได้อ่านอะไรเลยอะ
แต่ที่แน่คุณแม่มีโรคประจำตัวคุณแม่สีดามีโรคประจำตัวความดัน
มีความดันค่ะ
ซึ่ง อีกอย่างหนึ่งที่คุณแม่เคยพูดไว้เหมือนคล้ายๆสั่งเสียเนาะว่าถ้าคุณแม่เสียขอให้เอาโล่รางวัล
ใช่
ในโลงไว้ในโลงด้วยแทนดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ตรงนี้เราได้สานต่อเจตนารมณ์คุณแม่หรือยังคะตามความปรารถนาของท่าน
ใช่
ค่ะก็ เดี๋ยวจะเอามาให้แม่ค่ะแต่ว่าตอนนี้ด้วยความที่ ในห้องอะค่ะมันยังเคลียร์อะไรไม่ได้ก็คิดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะต้องให้ ขอทางทีมงานหรืออะไรเข้าไปเอาของซึ่ง บอกตรงๆว่าตัวต่ายเองอะ ก็เพิ่งได้ยินเมื่อวานเรื่องที่แม่รับรางวัลแล้วแม่พูดแบบนี้ แล้ว คือเมื่อวานหรือเมื่อวันซืนน่ะค่ะ อยู่ๆอะมันก็จะมี story ของคุณอ๊อฟอะค่ะเด้งขึ้นมา แล้วต่ายก็โพสต์ใน LINE แล้วก็โพสต์ใน story ใน TikTok ก็ยังงงๆว่าคือมันไม่ได้ครบรอบวันเสียเขาหรืออะไรอาจจะเป็นครบรอบที่โพสต์หรืออะไรเงี้ยเขาก็เด้งเข้ามา ต่ายก็ไม่รู้ว่า นี่มันคือสัญญาณเตือนที่ อ๊อฟเขาพร้อมที่จะมารับแม่ไปอยู่ด้วยแล้ว
อืม ช่วงตอนนั้นยังไม่มีใครรู้นะไม่มีใครรู้ว่าแม่เสียไม่มีใครรู้เลย
แม่ได้เล่าก็ให้ฟังถึงความสุขที่เหมือนแกกำลังจะมีชีวิตมี
วันหลายๆอย่างเริ่มดีขึ้นค่ะ
งานอะไร แกเล่าให้ฟังไหมคะเออ
ใช่ค่ะแม
งานเริ่มมี
่ช่วงหลังแม่มีงานเยอะมากแล้วก็ แม่บอกเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ไม่ว่างหนูบอกวันไหนแม่ว่างถ้าวันไหนแม่ว่างเราก็ไปทานข้าวกันหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ยังเคยพูดเล่นกับแม่เลยว่าเนี่ยเดี๋ยวจะลาออกจากวงการแล้วนะเดี๋ยวจะมาดูคิวให้แม่นะหรืออะไรอย่างเงี้ย คือตอนเนี้ยค่ะแต่มีความรู้สึกว่า แววตาของแม่อะจากที่พวกเราเคยเห็น รู้ใช่ไหมคะว่าแม่ทุกข์มาตลอด พอหลังจากที่แม่มีงานมีอะไรอย่างเงี้ยเราจะเห็นแววตาของแม่เปลี่ยนไปแต่ทีเนี้ย ด้วยความที่สุขภาพอะของท่านน่ะคือ70แล้วอะ คือ แล้วอยู่คนเดียวอะค่ะ คืออย่างตัวต่ายเองอะก็ไม่ได้อยู่กับแม่ตลอดเวลา แล้วอย่างบางทีแม่เขาบางทีดูแข็งแรงกว่าต่ายอีกนะเห็นแบบเนี้ย แม่ก็จะออกไปนู่นนี่นั่นแต่ต่ายอะจะเป็นคนที่ไม่ค่อยไปไหนจะติดห้องหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ อย่างบางทีคือ เราก็แต่สำหรับต่ายเนี่ยแม่เขาจะรู้เลยว่าเขาจะส่ง LINE ให้ทุกคน ให้ทุกคนที่เขารู้จัก ทีเนี้ยมันก็มีการที่ไม่ส่งมาเหมือนกันแต่เวลาส่งมาแต่เป็นคนที่อ่านไม่ค่อยอ่าน LINE แม่เขาจะรู้อยู่แล้ว
ค่ะ
นอกจากถ้ามีอะไรด่วนหรืออะไรให้โทรเข้ามาหรืออะไรอย่างเงี้ย ทุกคนก็เอะใจว่าเอ๊ะทำไมวันนี้แม่ไม่ส่ง LINE หรือหายไปซึ่ง เราก็ไม่คิดว่ามันเร็วเกินไปอะ ถ้าต่ายได้พาแม่ไปโรงพยาบาล อาจจะไม่มีวันนี้ก็ได้
อันนี้คือสิ่งที่เรารู้สึกแบบติดค้างในใจใช่ไหมคะว่าแบบว่า อยากทำให้แม่นะตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยอยากพาไป
ต่ายพูดมาตลอดหลายปีแล้วค่ะ แล้วก็ช่วงหลังๆเนี่ยเราคุยกับคนใกล้ตัวตลอดว่าแม่ไอบอกตามเลยแม่ไอหนักมากทำยังไงให้แม่ไปโรงพยาบาลแม่ไม่ยอมไปนะแม่ก็บอกว่า ไม่เอาอะถ้าแม่รู้หรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวมันจะหนักหรือจะอะไรไปเลยอะไรเงี้ยแล้วต่ายก็เพิ่งมาทราบว่าแม่ไปพูดบนเวทีแบบนั้นด้วยอะไรเงี้ย ก็ ได้แต่บอกตัวเองว่า ถ้าพาแม่ไปตรวจร่างกาย ที่อยากบอกอ๊อฟว่าจะต่ายดูแลแม่ได้เท่านี้จริงๆ อาจจะไม่เกิดวันนี้ขึ้นก็ได้
ตอนนี้งาน
แต่หลายคนบอก
แต่หลายคนก็ชื่นชมต่ายแหละว่าต่ายทำดีที่สุด
ทำดีที่สุดแล้ว
พี่ต่ายดูแลแม่มันเป็นอย่างดีตลอด
แล้วแล้วก็ดูแลแม่ มาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องรู้สึกผิดอะไรแบบนี้
ก็ ขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะคะแล้วก็ พี่ๆสื่อมวลชนด้วย ล่าสุดที่เราไปงานของพี่ปิ่มอะค่ะแม่มีความสุขมาก แล้วก็ช่วงหลังๆอะต่ายก็ไม่มีเวลาเพราะว่าต่ายก็มาทำงานที่ธีรพรคลินิกใช่ไหมคะก็ไม่ค่อยได้เจอกับแม่เลย ครั้งสุดท้ายที่บอกรักแม่คือ14 กุมภาพันธ์ ให้แม่มาหาแต่แม่บอกว่าให้อยู่กับตั้ม ไม่เป็นไรแม่ก็อยู่กับเพื่อนๆต่ายก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รักแล้วก็ดูแลแม่แทนค่ะ
ตอนนี้งานของแม่อะค่ะยังมีอะไรที่ติดค้างยังถ่ายไม่เสร็จหรือยังค้างอยู่มีไหมคะ
เยอะเลยหลายหลาย
น่าจะมีเยอะใช่ไหม
เยอะ
น่าจะมีหลายเรื่องอยู่ค่ะ
เป็นหนังเป็นละครเป็นซีรีส์หรือว่าเป็น
ใช่ค่ะแล้วจริงๆแล้วมันมีหนังที่ติดต่อมาที่จะต้องเล่นคู่เล่นกับแม่ด้วยครั้งแรก
โฆษณา
ใช่ของเพื่อน
หมายถึงต่ายเหรอ
ต่ายกับแม่เล่นด้วยกัน
ซึ่งยังไม่ได้เริ่มถ่ายทำใช่ไหม
แล้วแม่ก็ยังบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเราไปอยู่ภูเก็ตอะ เราไปนอนด้วยกันนะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขออนุญาตถามทางพี่ตั้มแล้วกันค่ะ คุณแม่เคย เคยพี่ต่ายเคยพาไปแนะนำกับคุณแม่คุณแม่เคยแบบฝากหรือเป็นห่วงอะไรพี่ต่ายอะไรไหม
ก็แม่ไว้ใจอยู่แล้วครับแม่ไม่ได้ฝากไว้แต่ว่าคุยกับแม่ตลอดนะคุยกันในไลน์ตลอดว่าแม่เป็นไงไอน้อยลงหรือยังแบบนี้ครับแม่ก็จะตอบบอกแม่ไอน้อยแล้วลูกไอน้อยลงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็แชทคุยตลอดเวลาเลยครับมี
แม่จะส่งข้อความหาตั้มแม่จะคุยกับตั้มมากกว่าคือแม่เขารักตั้มอะ
ตัวโอ๊ตแม่ยังคิดว่าแม่ยังมีห่วงอะไรอยู่ไหมคะ
คิดว่าแม่ ไม่มีห่วงนะครับแม่ ได้ทุกสิ่งทุกอย่างครับก็มีคนดูแลต่ายแล้วแม่ก็เหมือนแม่ก็ ไม่คิดอะไรมากครับผมว่านะ
อย่างเมื่อกี้ต่ายก็ให้กำลังใจคุณโอ๊ตเนาะลูกสาวแม่
ผม
เมื่อกี้ได้มีการพูดคุยให้กำลังใจอะไรยังไงกันบ้างคะ
คือต้องบอก คนก่อนนะคะว่า น้องไม่เคยทิ้งแม่นะ โอ๊ตไม่เคยทิ้งแม่นะคะทุกคน เพียงแต่ว่า แม่อะอาจจะรักอิสระหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยน้องโอ๊ตก็ยังมีการส่งเสียให้แม่ทุกเดือน นะคะ อันนี้พูดด้วยสัตย์จริงค่ะแล้วก็ คือที่ มันไม่มีการออกมาพูดหรือว่าอะไรใดๆเพราะว่ามันเป็นเรื่องของครอบครัวอย่างวันเนี้ยตัวแต่เองก็อยากให้น้องทำหน้าที่ของลูกให้ดีที่สุดคือโอ๊ตช่วงหนึ่งโอ๊ตไปอยู่ต่างประเทศแล้วก็ น้องก็บอกว่า น้องเขาเห็นแม่อยู่กับต่ายแล้วอะน้องเขาก็สบายใจ ต่ายก็ทราบเรื่องนี้มาโดยตลอดแต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ต่ายจะต้องออกมาพูดแต่วันเนี้ยต่ายก็ขอพูดเลยแล้วกันว่าน้องไม่เคยทิ้งแม่เหมือนกัน
แสดงว่าที่ผ่านมาคุณโอ๊ตก็พอจะรับทราบว่ามีกระแสมีการพูดถึงเขาแบบนี้มาตลอดใช่ไหมคะ
กระแสข่าว
ใช่ค่ะแต่แม่ก็ไม่เคยพูดว่าลูกทิ้งแม่นะคะมันเป็นความที่แบบ อาจจะแบบ เข้าใจผิดในเรื่องของครอบครัวหรืออารมณ์แบบน้อยใจหรืออะไรอย่างงี้มากกว่าแล้วแม่ก็เป็นคนที่รักอิสระอะค่ะแม่ก็มาอยู่ตรงนี้พอแม่มาอยู่ตรงเนี้ยเราก็ไม่ย้ายไปไหนแม่ก็ไม่ย้ายไปไหนเพราะมันอยู่ใกล้กัน ก็ ดูแลกันไป ตอนที่ต่ายไม่สบายแม่ก็เอาข้าวต้มมาฝากไว้ข้างล่าง คือเวลาที่ต่ายอ่านเจอข่าวว่าต่ายดูแลแม่หรืออะไรอย่างเงี้ยต่ายก็อยากบอกว่า แม่ก็ดูแลต่ายเหมือนกันไม่ใช่ว่าต่ายดูแลแม่ฝ่ายเดียว
อย่างเรื่องห้องของแม่ตอนนี้ค่ะเราจะดูแลจัดการยังไงต่อไปหลังจากนี้
หลังจากนี้นะคะก็ ที่คุยกับน้องไว้อะค่ะก็คงจะต้องให้เป็นทางน้องตัดสินใจแล้วก็คงจะต้องหาคนไปเคลียร์ของในห้องค่ะเพราะว่าของในห้องของแม่เยอะมากเยอะมากๆแล้วก็แม่มี2ห้อง
อืม อยากให้ต่ายพูดถึงค่ะเพราะจริงๆแม่สีดาก็เป็นที่รักของทุกคนในวงการเหมือนกันผลงานแม่ที่ผ่านมาอะไรแบบเนี้ย หลายๆคนก็ตกใจช็อกกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ค่ะ ก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนะคะที่รักแล้วก็ยังเมตตาแม่เหมือนเดิมรวมถึง FC ของแม่ FC ของต่าย แล้วก็เพื่อนๆของต่าย แล้วก็ตั้มด้วย ต่ายว่า มันเร็วเกินไป เพราะว่า ความรู้สึกมันไม่ต่างจากแม่จริงๆที่เสียไปเลยนะตอนนั้น ปกติแล้วเวลาที่โทรคุยกับแม่บางที2 ชั่วโมง คุยกันเหมือนเพื่อนคุยกันแบบทุกอย่าง ต่ายก็ถามตัวเองว่า ต่ายจะคุยกับใคร ต่ายไม่เหลือแม่แล้วต่ายไม่เหลือใครแล้ว
ความน่ารักของแม่สีดาค่ะที่แบบเอ้ยต่ายประทับใจนะแล้วจะอยู่ในใจเราตลอดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีมุมไหนบ้างที่ต่ายอยากจะแชร์ให้ฟัง
แม่ เวลาที่คุยกันอะค่ะมันก็คุยกันเหมือนทั้งเพื่อนทั้งแม่แล้วมันมีหลายเรื่องมากที่แบบ ที่มีแค่ต่ายกับแม่อะรู้กัน2คนที่คุยกัน แล้วแม่ก็จะให้คำปรึกษาแม่ก็จะสอน แล้วก็ บางครั้งเราก็บอกแม่ดื้ออะไรเงี้ย แต่บางทีก็บอกว่ามันก็เหมือนกระจกอะค่ะ ต่ายก็บางทีก็ดื้อก็ไม่ต่างจากแม่เหมือนกัน เราเคยพูดกันว่า อยากมีผลงานร่วมกันหรืออะไรเงี้ยแล้วก็ ต่ายมักจะพูดเล่นเสมอว่า เห็นไหมบอกแล้วว่า สายธารกับสีดา never die แต่มันไวไปอ่ะมันไวเกินไปอ่ะ ต่ายถามตั้มว่า เออ นี่เราจะมางานศพแม่สีดาเหรอ นี่เรามางานศพแม่ใช่ไหม คือเมื่อวาน ไม่อยากให้ตั้มอยู่ด้วย เพราะแต่อยากกรี๊ดแต่อยากกรี๊ดแต่อยากร้องไห้แต่อยากร้องสุดๆแต่ เขาก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวเขากลับไปบ้านไปเปลี่ยนเสื้อผ้าหรืออะไรให้ ต่ายร้องให้เต็มที่เลยแล้วต่ายก็ไม่ได้นอน คือ ความรู้สึกคือแม่ เหมือนแม่แต่ที่เสียไปอะเพียงแต่ว่าในรอบนี้ต่ายอาจจะเข้มแข็งขึ้นและต่ายก็ดีใจที่ได้เจอกับน้องโอ๊ตณวันนี้ก็คือ อยากให้น้องทำหน้าที่ของลูกให้ดีที่สุด แล้ว อย่างที่ต่ายบอก ต่ายพูดเสมอค่ะว่า ไม่ว่าจะใครก็แล้วแต่สถานะใดก็แล้วแต่ เราไม่มีวันรู้เลยว่า วันพรุ่งนี้จะมีจริงหรือเปล่า แต่ย้ำเรื่องนี้มากๆนะทุกคน วันนี้ทุกคนเห็นต่าย พรุ่งนี้ทุกคนอาจจะไม่เห็นก็ได้ คือแต่ถึงบอกว่าวันนี้ ถ้ารักกันก็ให้บอกโกรธก็ให้อภัย วันพรุ่งนี้อะ มันมีอยู่จริงหรือเปล่า เราไม่รู้จริงๆ และแต่ก็ไม่เชื่อว่าเรื่องแบบนี้ มันจะเกิดขึ้นกับต่าย แล้วเมื่อวาน ต่ายว่าแม่ ได้อะไร ครบทุกอย่างแล้ว ณ ตอนเนี้ย แล้วก็ คงถึงเวลาที่ แม่กับอ๊อฟจะได้ไปอยู่ด้วยกัน
อืม
แล้วก็แม่ต่ายด้วย ทั้งหมดด้วย มันถึงเวลาของมันแล้วอะค่ะ แล้ว
อืม
วันหนึ่ง เราก็จะได้เจอกัน
วันนี้ที่อยากจะบอกอะไรกับคุณแม่อยากจะบอกกับคุณแม่ว่ายังไงบ้างคะพี่ต่าย
คือเราบอกรักกันเสมอ แม่รักหนูนะ love you นะ รักนะแม่ หนูรักแม่นะ Good night นะ แม่กินอะไร รักนะ darling รักนะ จุ๊บจุ๊บ รักนะ อะไรเงี้ย แต่คุยกับแม่มากกว่าคุยกับตั้มอีกค่ะอยู่ช่วงนึง แต่ช่วงหลังๆอาจจะด้วยแต่ทำงานหรืออะไร มีวันหนึ่งตั้มต่ายไม่สบาย เขาตามหาต่ายไม่เจอ ก็ไปตามที่คุณแม่สีดาเหมือนกัน
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ